ทีนี้บางคนมันจะเอาใจไว้ในท้องรู้สึก มันก็ยังยากอยู่ดี ถ้าอย่างนั้น เอางี้ เราหลับตาเฉยๆสบายตรงไหนเอาตรงนั้นน่ะ คล้ายๆกับศูนย์กลางกายเนี่ยมันขยายไปแล้ว โตเท่ากับสภา แล้วเราเข้าไปอยู่ในศูนย์กลางกายแล้วทั้งก้อนกายเนี่ย ซึ่งความจริงตอนนั้น ความรู้สึกเราอาจจะอยู่ที่ลูกในตาก็ช่างมัน มันสบายตรงนั้นแล้วก็เอาตรงนั้นก่อน เหมือนเราไปนั่งอยู่ในศูนย์กลางกายทั้งตัว ถ้าอย่างนั้นมันจะไม่มึนศีรษะ จะนิ่ง แล้วก็รักษาอย่างนั้น ปล่อยให้มันเป็นไป Let it be ปล่อยให้เป็นไป ให้มันมันอย่างนั้น ใจไว้ในท้องไม่ได้ก็ไว้ตรงไหนก่อนก็ได้ เหมือนไม้แขวนเสื้อแล้วตอกตะปูไว้ตรงไหนแล้วก็ไว้ตรงนั้นก่อน วันหลังค่อยไปตอกที่อื่นค่อยๆย้ายไป พอซื้อตู้มาก็ เอาเสื้อที่ แขวนไม้แขวนเสื้อไปแขวนในตู้ ยังไม่มีตู้แขวนไว้ตรงไหนก่อนก็ได้ นี่เหมือนกันนะลูกนะ มันอยู่ในท้องไม่ได้เอามันอยู่ตรงไหนก็ได้ หน้าผาก ศีรษะ หรือระหว่าง ตีนผมตรงนั้นแหละรอยต่อ คล้ายๆตาเราจะเหลือกข้างบน เหมือนมองอะไรข้างบน อย่างนั้นก็ได้ เพราะทางเดินของใจมีตั้งเจ็ดฐานนั่นแหละเราก็เลือกเอาซะก่อน แล้วเราจะมีความรู้สึกว่าการทำสมาธิ เราทำได้ ไม่ได้ยากอะไรเลย ทำได้ ลูกทุกคนทำได้ สบายตรงไหนเอาตรงนั้น ไม่ต้องกลัวผิดหลักวิชา พอเรารู้แล้วว่า เป้าหมายเราไปฐานที่เจ็ด แต่ว่าเริ่มต้นตรงไหนก็เอาก่อนก่อน สบายสบายไม่ยากเลย ผ่อนคลาย ไม่เห็นไม่เป็นไร ให้ใจใสใส ให้เยือกเย็น เหมือนอากาศ ห่อหุ้มตัวเราอยู่เนี่ย เย็นสบาย ไม่จ้าไม่ยากเลย ผ่อนคลาย ใจใสๆ